ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ที เค ออน Air นะครับทางเรื่องที เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ นะฮะ กลับมาเจอกันแบบนี้นะครับในทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองนะครับ คุณฟังครับขออนุญาตที่จะพูดถึง เรื่องราวประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของพื้นที่นะครับในการลงปฏิบัติภารกิจของทางด้าน ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งมีการรายงานคุณฟังครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะฮะคณะอสมและก็ประชาชนชาวหาดใหญ่นะครับ เริ่มทยอยรอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งมี การเดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดสงขลานะครับโดยในช่วงบ่ายวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีการลงตรวจราชการในพื้นที่ บริเวณตลาดกินหยงและก็ตลาดสันติสุขหาดใหญ่นะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นของพี่น้องประชาชนที่รอต้อนรับท่านนายกลุงตู่นะครับซึ่งแน่นอนครับรัฐบาลเนี่ยมีการเตรียมยกระดับโรงพยาบาลสงขลานะครับซึ่ง มีการใช้งบประมาณนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้าน สู่โรงพยาบาลแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมสุขภาพเพื่อชาวสงขลานะครับ ซึ่งมีแผนพัฒนาโรงพยาบาลเมืองสงขลาใน รูปแบบใหม่ครบวงจรครับเช่นเรื่องของการพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์และก็ สาธารณสุขนะครับด้วยระบบบริการอุบัติเหตุและก็ฉุกเฉินเนี่ย รวมถึงครับ การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง นะครับในส่วนตรงนี้เองก็ถือว่ามีการดูแลนะครับแล้วก็ทุ่มงบประมาณเพื่อที่จะได้ยกระดับนะครับคุณภาพของการแพทย์และก็การสาธารณสุขนะครับ ทีนี้นะครับทางด้านของประชาชนชาวจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับมีการมารอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ในการเดินทางมาวันนี้ครับโดยที่บริเวณท่าแพขนานยนต์อบจ.จังหวัดสงขลาเนี่ยก็ มีประชาชนจังหวัดสงขลามารอต้อนรับนะครับรวมถึงการเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่สงขลาแล้วก็รวมถึงจังหวัดยะลานะครับในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งใน ประเด็นนะครับที่ท่านนายกเดินทางมา ปฏิบัติราชการในครั้งนี้เนี่ย ก็ตั้งแต่ช่วงเช้า สิบโมงครึ่งเนี่ยท่านนายกก็เดินทางมาถึงสงขลาแล้วก็สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลานะครับตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาเพื่อความเป็น สิริมงคลนะจากนั้นนะครับในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางไปยังแพขนานยนต์นะครับเพื่อ ตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างแล้วก็การ ตรวจสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาที่จะมีการเชื่อม ระหว่างอำเภอเมืองสงขลากับอำเภอสิงหานครนะครับ พร้อมกับรับฟังข้อเสนอเชิงนโยบายในการ ประเด็นนะฮะการยกระดับโรงพยาบาลจังหวัดสงขลา เพื่อรองรับการตรวจการรักษาโรคนะครับทีนี้นะครับก็จะมีการติดตามการแก้ไขปัญหาคลื่น กัดเซาะชายฝั่งที่ท่าบอนอำเภอระโนดด้วยนะครับซึ่งมีประชาชนได้รับผลกระทบมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ครัวเรือนนะครับซึ่งบรรยากาศในวันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับในการต้อนรับท่านนายก ประยุทธ์นะครับก็ถือว่าเป็นนายกลุงตู่ของพี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางมา ปฏิบัติราชการในวันนี้ด้วยนะฮะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการนะฮะเสาร์หน้าเวลาเดิม บ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองนะฮะเสาร์หน้ากลับมาเจอกันได้ใหม่ครับวันนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ